โอเคครับผมก่อนไปรับชมคลิปก็มาฝากข่าวสารนิดน้อยๆนะผมก็คือ อันนี้คือเพจของผมนะครับก็ ชื่อตามนี้เลยผมก็อยากจะฝากไป กดติดตามสักหน่อยนะครับผมเวลาผมแจ้งข่าวสารหรือช่องผมมีปัญหาอะไรก็จะมาบอกที่เพจนี้นะผม นะ โอเคครับก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ ไปชมคลิปกันได้เลย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม นี่ก็มาอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้เราก็มาสุ่มเกลือกันนะครับก็ ในเกลือ The Series นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะทำการสุ่ม โคโคมินะครับผม ซึ่งเอ่อผม ที่สุ่มเหลือหกวันสุดท้าย ที่ ที่ผมไม่ได้ทำเอ่อคลิปมานานก็ติดธุระนะครับผมแล้วก็เรื่องสอบไปใกล้ เรื่องสอบด้วยนะครับผม ซึ่งที่ผมมาอัดตอนนี้ก็คือ ผม พยายามแบบรวบรวม quest เพื่ออ่าเก็บ เพชรให้ได้เยอะที่สุด <laughs> นะครับ ก็ แล้วก็อันนี้คือ ของฟรีนะครับผม ทั้งหมดมีประมาณเจ็ดสิบลูกนะครับผมที่เก็บมา ลูด ไป ห้าสิบลูก ที่เก็บมาทั้งหมด ไปประเดิมลูกแรกออก ออกมา แม่ออกมาจริงด้วย สมุด <laughs> สมุดออกนะครับ เออเออ เออ ม่วงมาแต่ไกลเลย <laughs> ม่วงมาแต่ไกลเลย เออ เออผมไม่ได้ปั้นน้อยๆโรซาเลียก็ดีนะ จะได้ไปตีหก ผมมีแล้วดี โอเค ไปสิบลูก พาม คือมันมีการันตีแน่ๆ หรือเปล่า เออผมไม่มีการันตีนะครับตัวนี้คือมัน จะหลุดเลทก็ได้นะเพราะ ผมสุ่มไรเดนไปแล้วไง ธนู ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น้อยๆก็เหรอ ไม่ได้ปั้นนะ เอ่อไม่ได้ปั้นไหนน้อยนะ อ่าโรซาเลียมาได้ไหมอ่ะเนี่ยโรซาเลียหรือ เอ่อ นี่ก็ได้นะ เล่นอยู่สองตัวนี้แต่ ไม่ได้ปั้น อย่าไปหวังมากครับผม ถ้าหวังมากเราก็จะผิดหวัง โอ้ เกลือมาแต่ไกล เออนี่แหละ เออนี่แหละเอามาคือตัวนี้ผม ผมเล่นอยู่ไง ไปเคาน์เตอร์มันดี ไป โรซาเลียก็ได้นะจริงๆอ่ะ คือเอามาให้มันตีหกเถอะ ดาบ ไปน้อยอีกแล้ว ไม่ได้ปั้น ไม่ได้ปั้น ไม่ได้ปั้นเอาโรซาเลียไม่เถอะนะ มีสิบห้าได้สามลูกครับ ไป สามลูก สามลูกฟรี เกลือ ไปหนึ่งลูก ลูกทองเชื่อผมไหมลูกนี้ลูกทองสีทอง ไงทอง อารามเลยไหม สิบลูก เอาจริงดิ โนเอล what the โนเอล โนเอลมาไงวะเนี่ย ก็ไม่ได้ปั้นอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยว ผมหลุดเลยเป็นโนเอลได้ไงวะน่ะ อีกสิบลูกไอ้ ทอง อย่าไปหวังครับ อุ้ย ขออะไรก็ได้เดี๋ยวเป็นตัวช้ำก็พอ จีน จีสไข่ จีน จีน โอ้โห อ้าว อ่าก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละครับคืออ่าสามลูก เอ้า โอ้โหสี่หก ได้ตันแล้วด้วย ว้าวเปิดตู้เดียวเอาคุ้มเลย สี่หกเลย ว้าว อ่า อ่า อ่าผมจะให้ผู้ชมชม ชมภาพอันบาดตาบาดใจนะครับผม กดออกมาสี่สองเอง เอาได้สิสี่หนึ่งสี่สาม นี่ทีเด็ดเลยอ่ามีโนเอลด้วยอ่ารับให้หมดครับ ทีเด็ดนี่ถึงฟรีหกเลยมาล่ะไม่ได้ปั้นด้วย อ้าว แมน อ่าโอเคครับผมก็ตามที่ทุกคนเห็นกันก็คือ เกลือนะ ครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มาโชว์ความเกลือที่เราสะสมมาไว้นานนะครับ
浮世の風景は
ซึ่งคุ้มไหม
幾千年も変わらないというのに、
อืมไม่คุ้มเลย อ่าโอเคครับก็
人の世とはこうも
เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ
白露と泡のように。